ได้ข่าวว่าผัวพาเมียใหม่มาอีกแล้ว
โอ้โห
รู้ว่าผัวรักสมัครสมานจะคิดแต่งงานเมียใหม่ เหมือนไฟมาจี้กลางหัวใจ คิดแล้วก็ให้ห่อเหี่ยว อยากเอามีดกระชากใจชาย เห็นมีนิสัยเจ้าชู้ เห็นเมียเหลือเกินไม่เอ็นดูเฮ้ยวันนี้ละกูชายเดียวขอถามสักข้อขอแก้ไข ฉันมีอะไรไม่เหมือนเขาเล็กใหญ่ไม่ยอมยอมเยาคงไม่ลงอีสาวมีเขียวใครจะยกเครื่องใหม่ก็ไม่สำคัญ คงจะฟิตกว่าฉันหน่อยเดียว อีนันทยา มึงเล่นกับใครไม่เล่น เล่นกับกูจิโรชินี เสียทองเข้าหัวไม่ยอมเสียผัวให้ใคร วันนี้แหละมึงตายตาย
โอ้ โหอีหนูเบาๆเดี๋ยวเสียงแห้งลูกเอาแล้วครับเรื่องแบบนี้ยอมกันไม่ได้ ย้อนกลับมาทางด้าน นันทยาเธอยังเสียใจไม่หายกับการเสียชีวิตของพาราดอน ติดตามรับชมการแสดงกันต่อไปครับพี่น้อง
ทำไมกันเล่าเพคะ ทำไมเจ้าพี่ มาทิ้งหม่อมฉันไปแบบนี้ ถ้าหากว่าดวงวิญญาณของเจ้าพี่ยังอยู่ ขอให้เจ้าพี่ได้รับรู้เอาไว้ ว่าทุกสิ่งทุกอย่าง หม่อมฉันไม่ได้อยากให้เกิดขึ้นแบบนี้เลย หม่อมฉันไม่ได้ต้องการแบบนี้ แต่ในเมื่อมันเป็นคำสั่งของเสด็จพ่อ จะให้หม่อมฉันขัดได้ยังไง
โอ้ย
หม่อมฉันทำไม่ได้
แหม ละครเรื่องนี้ มันช่างดราม่าดีซะเหลือเกิน ผู้หญิงสมัยนี้นี่มันก็แปลก พอพี่ตายปุ๊บ ก็จับเอาน้องทำผัวปั๊บ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณป้าด้วยนะคะ ที่เข้าข้างเมียหลวง ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับหนูข้างโน้นเดินใครริมโน้นดูลูก
ขอบคุณค่ะคุณแม่เจอคุณแม่อีกแล้ว
ขอบคุณบ้านนางเอกนะคะ
ขอบคุณคุณแม่นะคะ
ขอบคุณนะคะ
เมตตาเมียหลวงขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับสำหรับทางด้านรางวัลด้านหน้าเวทีนะครับขอบคุณ
ขอบคุณแม่นะคะ
หม่อมฉันขอทำความเคารพด้วยเบค่ะ พระพี่นางสิโรชินี
ขอบใจนะแม่นันทยา ที่หล่อนน่ะ ยังให้ความเคารพฉันอยู่
แต่ขอเดชะเบค่ะ สิ่งที่พระพี่นางพูดเมื่อสักครู่นี้ หม่อมฉันว่ามันไม่ถูก เพราะเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด มันไม่ใช่ความต้องการของหม่อมฉันเลยแม้แต่น้อย แต่ทุกสิ่งทุกอย่าง มันเป็นคำสั่งของเสด็จพ่อทรงบดินทร์ ซึ่งหม่อมฉันนันทยา หม่อมฉันขัดคำสั่งเสด็จพ่อไม่ได้เพคะ
ทำไมจะขัดไม่ได้ ในเมื่อหล่อนไม่อยากแต่ง ก็แค่กราบทูลกับเสด็จพ่อ อ๋อ หรือว่าผู้หญิงอย่างหล่อนน่ะ มันเป็นผู้หญิงจำพวก ปากอย่างใจอย่าง
พระพี่นาง
ความจริงแล้ว ก็อยากจะแต่งงานกับเจ้าพี่กฤษดาจนเนื้อตัวสั่นไปหมด
หาไม่ได้นะเพคะ
ฉันขอยื่นคำขาด ขอให้หล่อนออกไปจากชีวิตของเจ้าพี่กฤษดาเดี๋ยวนี้
ถ้าพระพี่นางต้องการเช่นนั้น ทำไมพระพี่นาง ไม่ไปทูลขอต่อเสด็จพ่อเองล่ะเพคะ
อ๋อ มึงกล้าต่อปากต่อคำกับกูเหรอ พี่เทีย
พระพี่นาง
จะมากเกินไปแล้วนะ
หม่อมฉันไม่ได้ต้องการแบบนี้
เอาละครับยอมกันไม่ได้ครับ
อย่าหาเรื่องหม่อมฉันเลยเพคะ
อีเรื่องมีผัวทำตัวขยันจริงนะแม่นันทยา
ตายแล้ว
ฉันไม่ได้หวานมันสีชุดนะ จะทำอะไรเกรงใจปีกผีเสื้อด้วย
จ้า
อีเรื่องมีผัวทำตัวขยันจริงนะแม่นันทยา กิเลสมันฉีดจนชินชาแม่ทำหน้าตาสดชื่น เคยเป็นคู่รักกับพระดอน
หยุดนะเพคะ
หล่อนมาเดือดร้อนขัดข้อง ไม่ได้พี่ มึงมาเอาน้องทั้งที่เป็นของคนอื่น
หม่อมฉันไม่ได้ต้องการแบบนี้
ผูกเป็นคู่คิดคู่คาเป็นผัวของข้าทุกคืน เข้าใจไหม พูดดีๆไม่รู้เรื่อง
ความจริงฉันก็รู้ไม่ได้ปิดหู ปิดตา
รู้แล้วทำไมยังทำ
ตอนนี้จะได้กับกฤษดา องค์พระราชาหยิบยืน
เทีย
และเมียตบ เมียแต่งอยู่ในตำแหน่ง
ดูสิ
ราณี
มันเยาะเย้ย
เป็นตำแหน่งที่ดี กว่าสตรีคนอื่น
เทีย
ต้องทนหน่อยคอยจนแย่ทุกอย่ ยอมแพ้ ตัวยืน
ถ้าอย่างนั้นมึงก็แพ้ต่อไปก็แล้วกันไม่ได้
เอาแล้วครับเฮ้ย
เราเป็นกันได้
เปิดซ้ายของตบฟรีกันแล้วครับตอนนี้
ถ้าเป็นของฉันสิรอพี่ แกเป็นใครสิ
เอาเฮ้ย
มาดิ จะพี่ไหมคะเจ็บตัวไม่อยากมายุ่ง
เอาเฮ้ย
มาดิพูด
พี่
ไม่รู้เรื่อง
กิษณา
เจ็บตัว
และแล้ว ตบของเก่าโชว์ของใหม่ซะแล้วครับ โอ้โห
พยา อุ้ย ตรงไหนอะตรงไหนอะเร็วๆ
ใส่ให้เร็ว
อุ้ยหูหลุดเลยอะพยาหูหลุดเลยนี่
โอ้โห
ใส่อีกเร็ว
หูหลุดเลย
แหม
ใส่เร็ว
นะ เจ็บไหมเจ็บไหม
ไม่เจ็บ
ตบแล้วทิ้งกูเลยนะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
โอ้โห
อุ้ยไม่กล้าหนีบอะเดี๋ยวเจ็บอะเธอ
แหม ไอ้แก่
อุ้ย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 หูอุ้ยหูหลุดเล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 ยทำไมใส่ไม่แน่นเหรอใส่ไม่แน่นเหรอฮะฮะใส่ไม่แน่นเหรอ เจ็บไหมอะ เจ็บได้ยังได้ยังโห
ไม่ดูสิ เจ้าพี่โอ้โหโอ้โห
เจ็บไหม
เจ้าพี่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 ทำแบบนี้ได้ไงหม่อมฉันไม่ยอมนะหม่อมฉันเป็นเมียหลวงเมียตบเมียแต่งเจ้าพี่มาถึงมาตบหน้าหม่อมฉันต่อหน้าอีกนาทีเจ้าพี่ทำแบบนี้ได้ไง
หยุดก่อน หยุดก่อน เฮ้ยหยุด หุบปาก เก็บสีหน้า เก็บอารมณ์ แล้วก็เก็บเรื่องด้วย
เจ้าพี่เบคะ
เจ็บไหมอะ
เจ้าพี่
เรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้
พี่ขอโทษ
เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นภายในครอบครัว หม่อมฉันไม่อยากให้คนอื่นมายุ่งเกี่ยวด้วย
เดี๋ยวพี่จัด
และหม่อมฉันหวังว่า เหตุการณ์ในครั้งนี้ คงจะเกิดขึ้นเป็นครั้งสุดท้ายนะเบคะ
นี่
เพราะถ้าหากว่ามีครั้งต่อไป
มาดิ
หม่อมฉันนันทยา ไม่ยอมเด็ดขาด
มาสิ
พยา
ป้า
ทำไม
คร
ยิ้มั
บ
ป้าค่ะ
ปาก
อุ้ยอย่าใกล้ป้าคันนี้ป้าอดใจไม่ได้ ป้าสั่นไปหมดแล้วเนี่ย
โอ้โห สั่นจัง
ป้าเล่นเหมือนจริงเลยอะ
ฮะ
เดี๋ยวไปซื้อพิซซ่ากินนะ
ป้าเลือกเอาก็แล้วกันนะ
อะไร ลิเกเขาเล่นมาโหทำไมก่อน
แหม อยู่ใกล้เด็กโอ้โหทำเป็นอ่อนเป็นอ่อน
เอ้า
ที่มึงคุยทุกวันนะแก่กว่านี้อีก ทำเป็น
พูดอีกแล้วนะ
ทำไม มีใครไม่พอใจคะ
เดี๋ยวปิดเครื่องหนีแม่งเลยเนี่ย
ไม่เห็นแก่เลยเนาะป้า
ไม่แก่เลย
ก็มีแต่สาวๆวัยมหาลัยทั้งนั้นเลย ป้าเลือกเอาละกันนะว่าป้าเนี่ยจะชอบของเก่าหรือว่าของใหม่
เฮ้ยอย่าปล่อยปล่อยปล่อยออกก่อนปล่อย
โอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่ ปล่อยให้เด็กๆเขาไปมีอนาคตดีๆเหอะ
ช่วยไม่ได้ที่มันเดินเข้ามามันอยากเสียอนาคตเอง แล้วแม่งมาทีอาทิตย์ละ5 คน
โอ้โห แหม
โอ้ยขาเปลี้ยขาเปลี้ย
โอ้โห ไอ้เท่าหัวงู
ถึงจะเป็นงูก็งูจงอางนะเว้ย โอ้เมื่อกี้ลืมดู
เจ้าพี่
ตบซะผีเสื้อบิดไปแล้ว สิโรชินี ผีเสื้อไม่น่ามาเกาะเธอได้
เจ้าพี่มันจะมากเกินไปแล้วนะ
หยุดเลย
ทำไม
ที่นี่มันเป็นตำหนักของว่าที่พระมเหสีฉัน เป็นแค่นางสนม นะ มาเหยียบทำไมที่นี่
ทำไม เมื่อก่อน หม่อมฉันจะเข้าจะออกที่นี่ ก็ไม่เห็นว่าจะมีใครหน้าใด มันจะกล้าว่าหม่อมฉันได้สักคน ใช่สิ เดี๋ยวนี้หม่อมฉันน่ะ มันไม่มีความหมายแล้ว ที่หม่อมฉันมาที่นี่ หม่อมฉัน ก็จะมาทวงสิทธิ์ความเป็นเมีย หม่อมฉันจะมาทวงสิทธิ์ความเป็นแม่ แล้วก็จะมาทวงสิทธิ์ให้กับลูกในท้องของหม่อมฉันยังไงล่ะ
ไม่ต้องทวง ไม่ต้องทวงอะไรทั้งนั้นเลย เธอก็คือแม่ คือเมียของฉัน ที่ฉันทำทุกวันนี้ ฉันทำเพื่อเธอกับลูกได้ยินไหม
ไม่จริง ไม่จริงหม่อมฉันไม่เชื่อ ที่เจ้าพี่ทำทุกวันนี้ เจ้าพี่ทำเพื่อตัวเจ้าพี่เอง เจ้าพี่มันเห็นแก่ตัว
เธอรู้ได้ยังไง เธอฟังฉันนะ ฉันทำเพื่อความยิ่งใหญ่ในอนาคตของลูกฉัน
ไม่เชื่อ
เธอกับฉันจะได้สบาย ฉันวางแผนการทุกอย่าง เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายลงแรง ถึงขนาด ฉันฆ่าเสด็จพี่พาราดอนฉันก็ฆ่ามาแล้ว
โอ้โห
ข้าพระดอน
เพราะอะไรอ่ะเพราะสินธโรไงเพราะความยิ่งใหญ่เพื่อลูกเราเพื่อเธอ
เจ้าพี่
สิโรชินีเห็นแล้ว
นี่ไง ฟังฉันสิ
คือ
ฉันทำทุกวันนี้เพื่อเธอกับลูก
ทูลาพี่คะ
เธอฟังฉันก่อนสิเราที่นี่ สิโรชินี กลับมาฟังฉันก่อนสิ
ไอ้กฤษดา ทรงบดินทร์รู้ความจริง
เสด็จพ่อ